นั่งตั้งกายให้ตรง ลงสติให้มั่นถ้ารู้ว่าตัวงอก็ยืดขึ้น นะ มีสติในขณะที่รู้ว่าตัวงอ รู้หนอรู้หนอก็ยืดหนอยืดหนอขึ้น ตั้งกายไว้ให้ตรงอุชุงกายังปณิธายะ การตั้งกายให้ตรงจะทำให้เลือด ลมเราไหลเวียนสะดวกได้ดี ทำให้วิริยะ ทำงานได้ดี ไม่ทำให้ง่วงเหงาหานอน เพราะในช่วงเช้าเราตื่นขึ้นมา ถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนยังครอบงำอยู่ เพราะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมต้อง พยายามระลึกให้ดี เวลานั่ง ให้ไปรู้สึกอาการของการเคลื่อนของท้อง นะมีการเคลื่อนออกภาวนาพอหนอเคลื่อนเข้าภาวนายุบหนอ รู้สึกว่ามันนิ่งอยู่ภาวนานิ่งหนอ แล้วไป ใส่รู้นั่ง กายนั่งอยู่ภาวนานั่งหนอ ถูกอยู่ภาวนาถูกหนอนั่งหนอถูกหนอนั่งหนอถูกหนอ ได้ยินเสียงก็ภาวนาได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอ เกิดความง่วงเหงาหานอนขึ้นมาในขณะที่นั่งภาวนาว่าง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอ เมื่อสิ่งเหล่านี้หายไปดับไปก็กลับเข้ามารู้สึกอาการ พองอาการยุบ ตามปกติ การที่เราใส่ใจให้มีการติดต่อต่อเนื่อง สืบสายเหมือนการทำงานอยู่อย่างนี้ ความง่วงเหงาหานอนก็จะไม่ได้เข้าครอบงำจิตของเราในชั่วขณะหนึ่ง นั้นช่วงเช้าเป็นช่วงสำคัญ ยิ่งนะที่เราทั้งหลาย ต้อง มีความตื่น ขึ้นอยู่เสมอระลึกอยู่เสมอ บางครั้ง วิริยะจะอ่อนไป ก็พยายามรู้ตัวเอง นะเมื่อมันงอกายงออยู่ก็รู้หนอ ยืดยืดหนอยืดหนอขึ้น เมื่อเราได้เฝ้าดูอย่างนี้ดูอยู่อย่างนี้ ความเกิดขึ้น แห่งสิ่งต่างๆในกายเราในใจเรา เราก็มีสติเข้าไปและลึกรู้ตามอาการนั้นๆไม่ได้ขาดสาย ปัญญาคือการเห็น ตามลำดับก็จะปรากฏขึ้น ของตามแต่ละบุคคลตามแต่ท่านทั้งหลาย ที่จะมีความเพียรในการเฝ้ารู้เฝ้าดูมากน้อยขนาดไหน การทำวิปัสสนากรรมฐานเป็นการเฝ้าดูเฝ้ารู้ ในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามทวารทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกๆอารมณ์เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน อย่าไปคิดว่าบางอย่างไม่ใช่อารมณ์กรรมฐาน ที่เกิดขึ้นมาในขณะที่เรารู้นั่นแหละคืออารมณ์กรรมฐาน แต่การที่เรารู้โดยเฉยๆไม่ได้เข้าไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือเข้าไปรู้นั้นเป็นการรู้แบบธรรมดาสามัญธรรมดา การทำถึงต้องมีสติในปัจจุบันที่รู้ว่าในขณะนี้กายเราเป็นอย่างไร ในขณะนี้จิตเราเป็นอย่างไร นั่นคือคำว่าปัฏฐานคือเป็นที่ตั้งอยู่ในขณะนั้น หรือในปัจจุบันนั้น นั้นให้ท่านทั้งหลายได้ นั่ง ภาวนา จนกว่าจะสมควรแก่เวลานะจะได้พานำแผ่เมตตา เป็นลำดับไป